เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ล่าสุดที่พลเอกประวิตรบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสคราวนี้ไม่อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะว่าก็มีคดีความที่เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศนั่นเองมาไล่เลียงดูนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่ตอนนี้หลายคนมองว่าเคยมี ตำหนิมีคดีแม้ว่าบางคดีจะยกฟ้องแล้วก็ตามนะหลายคนก็บอกก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะมาเอามาไหมนะฮะอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติรัฐมนตรีที่จะฝ่าด่านเรื่องจริยธรรมในอนาคตหรือไม่เอาอย่างทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก่อนหน้านี้ถึงขั้นมีกระแสข่าวเลยนะครับว่าจะได้ตำแหน่งรองนายกเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งนะฮะ แต่จากโผล่าสุดที่พลเอกประวิตรออกมาส่งสัญญาณก็เหมือนจะหลุดเพราะเคยมีคดีครอบครองสารเสพติดอ้างว่าเป็นเฮโรอีนน้ำหนัก 3.2 กิโลกรัมแต่เรื่องราวนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นคดีนอกราชอาณาจักร คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเคยมีออกมาแล้วนะฮะเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ตอนนั้นศาลยกหลักอธิปไตยของประเทศมาเลยฮะเป็นหลักในเหตุผลข้อหนึ่งว่า คำพิพากษาของศาลในต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ศาลไทย
อืม
จึงไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีและสส อันนี้หลายคนก็บอกเอ้ยอย่างนี้ศาลท่านวินิจฉัยแล้วนะอย่างนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่น่ามีปัญหาหรือเปล่าแต่หลายคนบอกว่าก็ไม่แน่นะอย่าชะล่าใจ
ครับ
ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยพูดแบบนั้นว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนอกประเทศ แต่คราวนี้ มันจะไปถึงขั้นจริยธรรมได้ไหม
ผมเติมให้เลยฮะคือตอนนี้เนี่ยมันมีบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาแล้วก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมถูกไหมฮะ
ใช่
ผมย้อนไปดูคำร้องร้อยเอกธรรมนัสที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นเรื่องอธิปไตยแต่ละประเทศเนี่ย ตอนนั้นเขาร้องวงเล็บ6ฮะ เรื่องขาดคุณสมบัติ
แค่นั้น
ยังไม่เคยมีใครร้องร้อยเอกธรรมนัส มาตรา160วงเล็บ4นะฮะ ก็คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจวงเล็บ4แล้วก็วงเล็บ5ด้วยเรื่อง ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ดังนั้นที่ศาลบอกว่า โอเคเนี่ย ก็เพราะว่าศาลบอกว่าศาลไม่มีสิทธิ์จะไปพูดเรื่องคุณสมบัติเพราะมันเป็นคำพิพากษาต่างประเทศ
ไม่ขาดคุณสมบัติ แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องจริยธรรม
แต่ไม่ได้พูดจริยธรรมไง ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติมันมีคนร้องเรื่องจริยธรรมเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากฮะ
ใช่
ว่าจะยังไงเพราะว่ามันแปลว่าเอ๊ะก็จะต้องไปเช็คอะ ว่าเรื่องที่ ต่างประเทศเนี่ยที่คุณธรรมนัสเขาบอกมันเป็นแป้ง
อ่า อ่าอ่า
มันไม่ใช่เฮโรอีนนะมันเป็นแป้งเนี่ย
อ่า
สรุปมันเป็นแป้งหรือมันเป็นเฮโรอีนเพราะถ้าสมมติมันเป็นแป้งขึ้นมาจริงๆแปลว่ามีจริยธรรมฮะ
อ่า อืมอืม
ถูกไหมฮะ เพราะคำว่าจริยธรรมมันไม่มีอธิปไตยหรอกฮะ ว่าจริยธรรม คุณทำดีหรือทำไม่ดีต่างประเทศ อ๋ออยู่เมืองไทยใช้ตัดสินไม่ได้
ก็เหมือนคุณพิชิตไงเหมือนกรณีคุณพิชิตน่ะคุณเศรษฐาเคยถามกฤษฎีกาเรื่องคุณสมบัติ
ใช่ไหม ใช่
กฤษฎีกาก็ตอบเรื่องคุณสมบัติ
โอเค แต่ไม่ได้ถามเรื่องจริยธรรมไง
สุดท้ายหลุดคุณเศรษฐาหลุดเพราะเรื่องจริยธรรม
เนี่ย คุณธรรมนัสเนี่ยเข้าข่ายคล้ายคเคียง ใกล้เคียงคุณพิชิตเหมือนกันนะ
เป็นเป้าใหญ่นะเป้าใหญ่เลยเพราะฉะนั้นอันนี้คนหนึ่งซึ่งล่าสุดดูเหมือนจะไม่ได้ไปต่อแล้วส่วนอีกคนหนึ่งฮะคุณชาดาไทเศษ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจริงๆแล้วคุณชาดาเนี่ย คือเคยตกเป็นจำเลยคดีจ้างวานฆ่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินจำคุกก็จริงแต่สุดท้ายศาลฎีกายกฟ้อง นะฮะก็คือจริงๆหลายคนก็มองว่าเอ๊ะก็หลุดแล้วนะก็พ้นแล้วนะ ฮะแต่เดี๋ยวต้องพิจารณารายละเอียดและข้อกฎหมายว่าต่อให้ศาลยกฟ้องแล้วนะฮะมันจะมีช่องอื่นไหม
แต่ถ้าตามหลักการถ้าศาลบอกว่าบริสุทธิ์ก็น่าจะต้องบริสุทธิ์นะ
ก็นั่นน่ะสิ
อันนี้ถ้าเราคิดกันเองนะ
อันนี้ อาจจะเบาหน่อย
ครับ
นะฮะส่วนอีกคนหนึ่งคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขอันนี้ก็จะเป็นเห็นว่าเป็นประเด็นเคยถูกลบชื่อออกจากนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงปี 2542 เหตุให้ผู้อื่นปลอมบัตรนักศึกษาแล้วก็มีใบขับขี่ทุจริตการสอบวิชาปรัชญาเบื้องต้น นะฮะแต่ล่าสุดคุณสันติก็ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการเลยนะ
ครับคืออันนี้มันน่าสนใจเพราะว่าไอ้เรื่องประเด็นเรื่องมอรามเนี่ย เคยมีคนพูดถึงตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่แล้ว ตอนนั้นที่มีข่าวว่าคุณสันติจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลังอะไรเนี่ยตอนนั้นมันมีข่าวมาแบบนั้นมันก็เลยมีคนเอาข่าวนี้ขึ้นมาเพิ่มอันนี้มันก็น่าสนใจอีก
ครับ
เพราะหนังสือมันก็มีการแชร์กันออกมาว่ามันเป็นหนังสือจริงถ้าคนคนหนึ่งโดนไล่ออก จากการเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเนี่ย มันก็น่าสนใจว่าคนคนนี้เนี่ยขาดจริยธรรมหรือเปล่า
นี่อีกหนึ่งเรื่องนะอีกหนึ่งคนอีกคนหนึ่งนะฮะที่จะเตรียมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติมีชื่อมาแล้วก็คือคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้มีประเด็นก็คือมีคำพิพากษาชั้นต้นจำคุก1ปีรอลงอาญานะครับก่อนที่จะพิพากษากลับในการยกฟ้องคดีก็คือเป็นแกนนำกปปส.ชุมนุมทางการเมืองช่วงปี56ถึงปี57แต่อันเนี้ยก็คือศาลก็ยกฟ้องไปแล้ว
ครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับคุณชาดา
ใช่
เนาะ
ยกฟ้องไปแล้วอ่ะ
ก็ในเมื่อ ศาลตัดสินว่าบริสุทธิ์ไปแล้ว
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาไหมอันนี้ก็อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงนะฮะ
ครับ เห็นไหมที่เราตั้งประเด็นทั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์ร้อยเอกธรรมนัสนี่ก็พลังประชารัฐทั้งคู่เลยนะ
ใช่
จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจนะเราก็ดูตามเนื้อผ้าคดีมันก็
ครับ
น่าเอามาคิดต่อ
แต่3คนซ้ายเนี่ยมีกระแสว่าได้ไปต่อแล้วยกเว้นร้อยเอกธรรมนัสคนเดียว
ถูกต้อง